ถึงจังหวัดร้อยเอ็ดขณะนี้คนนึกถึงข้าวและข้าวก็คือข้าวที่มาจากทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นจังหวัดที่มีรายได้ทางภาคเกษตรสูงสุดนะครับโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิหนึ่งสองห้า แต่อย่างไรก็ตามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการปลูกข้าวของเรานะครับก็จะประสบปัญหาต่างๆทำให้เกษตรกรก็ยังไม่ได้รับผลดีจากการปลูกข้าวคือรายได้ยังไม่หลุดพ้นจากความยากจน ซึ่งขณะนี้นะครับเราได้มีแนวทางตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งจะมุ่ง สร้างเกษตรมูลค่าสูงเพื่อทำอย่างไรให้เกษตรกรนะครับมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องรายได้
ในพื้นที่ของอำเภอพนมไพรเป็นพื้นที่สีแดงในด้านการใช้สารเคมีไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงรวมไปถึงปุ๋ยเคมี พอสมาชิกเราที่ได้เข้าเข้ามาอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจเกิดการปรับเปลี่ยนวิถีจากการทำเกษตรเคมีเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์สิ่งที่เขาได้ก็คือลดต้นทุนในการผลิต สุขภาพเขาดีขึ้นเขามีรายได้เพิ่มขึ้นตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ามันเปลี่ยนชีวิตเขาในทางที่ดีขึ้น
หน่วยงานของผมคือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ จิสด้า นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จิสด้าคิดโครงการหนึ่งขึ้นมาคือจิสด้าเพื่อบ้านเกิด โดยการนำเอา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ย มาพัฒนาข้าวหอมมะลิ
ตัวนี้คือกลุ่มเราได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันจิสด้านะครับให้นำเรื่องของการ คิว อาร์ Code เข้ามาแปะกับผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ว่าข้าวที่เราผลิตมันมาจากแปลงใดกระบวนการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นให้ผู้บริโภคได้มั่นใจว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จังหวัดร้อยเอ็ดเรามีข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวชั้นดีของประเทศไทย จังหวัดร้อยเอ็ดเองเนี่ยเกษตรกรทั้งหลายก็จะปลูกข้าวหอมมะลิประเภทนี้นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะขายข้าวเปลือกนะครับไปลงสีเลย ซึ่งโรงสีก็จะไปแปรรูปเป็นข้าวสารแค่สีเขาเรียกว่าแปรรูปขั้นต้นเอง ยังไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไร ถ้าเรารู้จักว่าเราเอาผลผลิตจากการทางเกษตรเช่นข้าวหอมมะลิของเราเนี่ยนะครับเอาไปแปรรูปเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันจะราคาดีกว่าขายข้าวสารหรือขายข้าวเปลือกธรรมดาเอาตัวนี้ครับเป็นเรื่องของการแปรรูป เพิ่มมูลค่า เริ่มต้นจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีศักยภาพก่อน เราก็ไปร่วมมือกับสถาบันอาหาร คิดค้นสูตรอาหารต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะเอาข้าวหอมมะลิของร้อยเอ็ดเป็นวัตถุดิบหลัก หรือวัตถุดิบเสริมก็ได้ ที่จะแปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาก็คือไรซ์แครกเกอร์
คือการแปรรูปเนี่ยมันทำให้มูลค่ามันเพิ่ม แล้วรายได้ที่ได้จากอาชีพปัจจุบันของสมาชิกทั้งหมดเนี่ยก็คือ มันสามารถที่จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วมีการจ้างงาน มีเด็กๆในชุมชนก็มีงานทำแล้วก็สมาชิกที่ว่างงานก็มีงานทำแล้วก็มันก็เกิดการแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ปีปีหนึ่งก็สามารถที่จะนำผลประโยชน์ที่ได้จากการแบ่งปันในส่วนของกลุ่มเนี่ยไปทำให้ครอบครัวของเขามีความสุขมากขึ้นพ่อแม่ได้อยู่ร่วมกันกับลูกมากขึ้น มันเป็นการสร้างความสุขที่ให้ชุมชนของเราเนี่ยได้มาอยู่ร่วมกัน แล้วก็ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของเราให้ดีขึ้นนะครับ
ในเรื่องของยุทธศาสตร์ข้าวโดยภาพรวมก่อนนะครับ คือทุกคนต้องกินข้าว แล้วข้าวที่เป็นที่ต้องการของคนส่วนมากเนี่ยจะเป็นข้าวที่ปราศจากสารปนเปื้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือบทบาทของข้าวอินทรีย์ ในเรื่องของตลาดข้าวอินทรีย์ที่เราทำมาเนี่ยนะครับ เราจะใช้ตลาดนำการผลิตอยู่แล้ว ตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเราอยู่ในตลาดยุโรป ตลาดเกษตรอินทรีย์ต้องเติบโตอีกไกล แต่มีข้อควรระวัง ถ้าภาครัฐไม่จริงจังอยู่ เกษตรกรก็ยังยึดติดกับการทำเกษตรแบบเคมีอยู่ ระวังเพื่อนบ้านจะแซง วันนี้เขาส่งข้าวออกได้แล้ว และที่น่าตกใจคือข้าวอินทรีย์ด้วย น่าตกใจมากกว่านั้นคือต้นทุนเขาต่ำกว่า เขาขายได้ราคาที่ถูกกว่า ในเมื่อคุณภาพใกล้เคียงกัน ผู้บริโภคหรือลูกค้าย่อมเลือกที่จะใช้สินค้าที่ราคาต่ำกว่า แม้ว่าจะมีอะไรมาแพร่วพาน ตลาดข้างนอกจะเป็นยังไง สถานการณ์ข้างนอกจะเป็นยังไง แต่คุณภาพและมาตรฐานข้าวหอมมะลิอีสานยังอยู่ นั่นคือทางรอดของเกษตรกร เรายังจะสามารถขายในราคาที่สูงกว่าเพื่อนบ้านเราได้ นี่คือการรักษาอัตลักษณ์ เพราะฉะนั้นอยากให้ยึดมั่นในความเป็นเมืองข้าวหอมมะลิอินทรีย์ อยากให้ยึดมั่นในเมืองที่เป็นสีเกษตรอินทรีย์ ก็คือพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับ
ครับจังหวัดร้อยเอ็ดของเรามีการจัดงานข้าวหอมมะลิโลกขึ้นทุกปี ซึ่งในปีนี้จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกิจกรรมการแสดงของกระทรวงศึกษาธิการ แข่งขันแปรรูปจากแป้งข้าวหอมมะลิ สาธิตเทคโนโลยี นวัตกรรมการผลิตข้าว แสดงวิถีชีวิตการผลิตข้าวของชาวทุ่งกุลาร้องไห้ บวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพ กิจกรรมส่งเสริมการขาย พิธีเปิดพร้อมแสงสีเสียงตลอด สี่วันสี่คืนครับ
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมุ่งมั่นที่จะผลิตข้าวชั้นดี คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ด ให้เป็นข้าวของคนทั้งโลก
นี่ก็คือที่มาที่สำคัญของการจัดงานเท